สวัสดีครับ ช่องไม้ใบหลากสีนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูต้นไม้ใบสีของที่ทางร้านที่ได้ปลูกไว้นะครับ อย่างต้นนี้คือเบอร์เบิลมาร์คด่างนะครับ น้องไม่ได้ด่างทุกใบ ส่วนต้นนี้เลมอนนะครับ แล้วก็มีเบอร์เบิลมาร์กด่าง อีกต้นหนึ่งซึ่งน้องอยู่ในน้ำนะครับ สีก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ น้องกระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใบ สวยดีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นอื่นต่อนะครับ ครับ ต้นนี้เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ขี้เหล็กด่างครับ อันนี้ได้น้องมาคือน้องด่างเองนะครับ ต้นแม่เขาไม่ได้ด่าง เป็นขี้เหล็กธรรมดาครับ ส่วนต้นนี้เราได้ลูกจากต้นที่เขาไม่ด่างครับ แล้วก็จะมีต้นว่านหางจระเข้ด่างแต่ว่า ให้ดูนิดนึงครับ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวต้องทำนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อไปของทางร้านนะครับ ครับในรูปนี่คือหูช้างด่างเหลืองนะครับ แล้วก็จะมี บอนนาญี่ปุ่นด่างนะครับ สวยนะครับ ผมเลี้ยงแบบน้ำครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อบอนนาญี่ปุ่นด่าง อีกสัก 2-3 ต้นนะครับ นี่ครับบอนนาญี่ปุ่นด่างที่แยกออกมานะครับ ส่วนอันนี้คือต้น แม่พันธุ์นะครับ ที่เราแยกต้นด่างออกมา ครับ จะเห็นว่ามีต้นที่มันด่าง ปนๆอยู่นะครับ พอเราได้ต้นด่างแล้วเราก็จะแยกออกมา ครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อไปนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือบอนกระดาษนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร เหมือนกัน ยังไม่ได้แยกไม่ได้ทำอะไรครับ น้องรอการ บูรณะครับ แล้วก็ อันนี้ สวยนะครับ สวยมาก อันนี้สวยมากครับ ใบใหญ่ ครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นต่อไปนะครับ อันนี้ผมได้มาจากตลาดคำเที่ยงที่เชียงใหม่นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร เห็นน้องใบสีชมพู สวยดีครับ สีชมพูนี่น่าจะเป็นการแตกใบใหม่ของเขาอะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วก็สวยดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นขจร ต้นดอกขจรนะครับ ที่เขาด่างนะครับ นี่ครับ ต้นดอกขจรที่ด่างนะครับ อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่ร้านมีต้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่2ต้นนะครับ ต้นขี้เหล็กด่างกับต้นดอกขจรต้นนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นต่อไปของทางร้านนะครับ มาครับ อันนี้สตรอเบอรี่ ด่างนะครับ สตรอเบอรี่เช็คนะครับ ฟิโลสตรอเบอรี่เช็ค แต่อันนี้น้องด่างยังไม่ค่อยสวยนะครับมันจะมีต้นด่างสวยเดี๋ยวว่างๆผมจะพาถ่ายให้ดูนะครับ น้องอยู่ในกระถาง เข้ากันนะครับผมว่า ต้องเป็นกระถางทรงสูงๆประมาณนี้ครับ น้องจะได้มี พื้นที่ที่จะให้ใบเขาห้อยตกลงมานิดนึงแล้วจะดูสวยสวยมากสตรอเบอรี่เช็คนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดู จันทร์ประกายดาวนะครับด่างชมพู อันนี้คือภูแอปเปิลนะครับ ตัดข้อมาวางแช่น้ำอยู่ อันนี้ครับจันทร์ประกายดาวด่างชมพูนะครับ นี่ครับ สีชมพูนะครับ นี่ครับ ไม้ราคา ไม่ได้แรงแต่น้องก็สวยแล้วก็มี แอบมีสีแบบ ชมพูชมพูน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ โดยส่วนตัวผม ชอบนะครับนั่งจิบกาแฟดูต้นเนี้ย ได้อรรถรสมาก โอเค เบอร์เบิลมาร์กก็มีนะครับ อันนี้ ต้นลูกครับ ไม้ราคาไม่แรงนะครับแต่สวย ไม่จำเป็นต้องเล่นราคาสูงๆนะครับนี่ไม้ราคา ล่างๆอย่างเงี้ยก็สวยนะครับ เบอร์เบิลมาร์ก ด่าง สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมฝากติดตามช่องเพจไม้ใบหลากสี ไว้ให้ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ